งานผู้จัดการนะครับ งานผู้จัดการ
งานเทศกาลค่ะ
อ๋อ งานเทศกาล
วัยยาววัยยาวความความทรง
งานงานเทศกาลนี้ดีใจครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ผมได้มาร่วมในงาน แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของของฝั่งนักแสดงฝั่งประเทศไทยอะไรเงี้ยครับ ก่อนหน้านี้มีคุณมีนด้วยคุณมีนพีรวัตรแต่ว่าไปตอนหกโมงแล้วเขาน่าจะมีธุระก่อน แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปคุย คิว แอนด์ เอ ข้างในอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ฟังความคิดของของนักแสดงจากจากประเทศฮ่องกงอะครับ คือเออเขาเขาเขาเจ๋งอะแล้วผมว่าวงการภาพยนตร์เขาอะมันมันโตขึ้นเรื่อยๆ มันจริงๆฮ่องกงคือโตมานานมากแล้วครับ หนังฮ่องกงคอนเทนต์ฮ่องกงคุณภาพของเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นแต่ก่อนเงี้ยอย่างเอ่อ Infernal Affairs เงี้ยครับมันมันมันเป็นตัวบอกว่าอุตสาหกรรมเขาได้รับการยอมรับแบบ global มานานแล้วอะครับ แล้วพอทุกวันเนี้ยพอน้องเขาเขาพูดว่าเขาอยากเล่นหนังอะไรอีกอะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเล่นหนังที่มันเป็นมนุษย์อะอยากเล่นหนังที่มันเป็นแบบนิ่งๆมนุษย์ความหลากหลายของคน แล้วพอบ้านเขาทำหนังที่มันเป็นเรื่องเล่าที่มันเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องในครอบครัวที่จริง ๆ ทุกครอบครัวมันมันมันมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นกับเขาอะครับ แล้วมันถูกเล่าออกมาในในในฟิล์มอะผมว่ามันมันดีอะครับ เพราะว่าแปลว่าคนดูเขาอะไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ อยากดูเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแล้วอะเล็กๆแล้วอะอย่างเช่นในพวกภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอะเฮ้ยพี่มันสำคัญมากนะ บางทีผู้ชายหรือคนเป็นสามีไม่เข้าใจทำงานกลับมาเหนื่อยๆเราเป็นคนหาตังค์กลับมาทำไมดูลูกบ้านรกทำไมลูกคือเขาไม่เข้าใจไปหมดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆมันควรจะถูกพูดถึงมันควรจะถูกให้ความรู้และและและทราบเรื่องนี้เป็นวงกว้างอะครับเพราะทุกคนที่มีครอบครัวแปลว่าคุณใกล้เรื่องนี้หมดทุกคน อืม
มองมองมิติว่าหนังไทยกับหนังฮ่องกงของไทยเนี่ยจะสามารถตามทัน
ตามอะไรนะพี่
แม้กระทั่งตามตามทันได้ไหมความความต่อหมายว่าวิวัฒนาการของของหนังไทยกับเออ
ตามทันไหมใช่ไหมครับ ผมว่ามันมันไม่ได้เรียกว่าตามทันหรือตามไม่ทัน ผมว่ามันน่าจะเป็นเอ่อ nature ใคร nature มัน การเล่าหรือการการดูวัฒนธรรมของคนดูบ้านเรากับวัฒนธรรมคนดูบ้านเขาก็อาจจะไม่เหมือนกัน เรื่อง insight ของสังคมฮ่องกงวัฒนธรรมที่เป็นกันมาอย่างยาวนาน หรือแม้กระทั่งการก่อร่างสร้างประเทศเขากับเราก็คนละแบบกัน ผมว่าวิธีการดูหรือหรือทางหนังแล้วกันพี่ทางหนังของแต่ละประเทศนะครับมันมีทางหนังของตัวเองอยู่ แค่เราพัฒนาทางของเราให้ให้ให้ไปเรื่อยๆ เราอยู่ทางไหนเราถนัดทางไหน เราทำให้ทางนั้นมันดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ก็ได้อีก specialist ลงไปอีก ของเขามีทางของเขา ที่ดีอยู่แล้วเขาตอนนี้เขาแตกออกมาฉีกออกมาเล่าหนังที่มันนิ่งขึ้นที่มัน cool มากขึ้นที่มันแบบ detail มันรายรายรายละเอียดมันอ่อนอ่อนไหวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนเป็นหนังแอคชั่นต้องนึกถึงฮ่องกงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับบ้านเราวันหนึ่งก็อาจจะมีผู้กำกับหน้าใหม่อย่างเช่นน้องๆวันนี้ที่เป็นบุคลากรที่สนใจเรื่องฟิล์มมากๆอะไรเงี้ยครับวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นหนังไทยที่มันแตกลายจากของเดิมที่มีและดีอยู่แล้วอะครับที่ที่ผู้ใหญ่ในอุตสาหกรรมเนี้ยวันนี้ที่ทุกคนกำลังพามันก้าวไปในในระดับ global ให้รู้จักครับเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งการกลุยทางเพื่อให้น้องๆคนใหม่ๆที่เขากล้าจะเปิดเปิดโลกเปิดอะไรที่มันใหม่ๆขึ้นเขาก็จะมีโอกาสก้าวสู่ global ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเพราะอุตสาหกรรมผู้ใหญ่ตอนนี้ที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลตอนนี้หันมาดูเนี่ยมีการจัดงานระหว่างสองประเทศกันเนี่ยครับอีกหน่อยน้องๆที่อยู่ในสายอุตสาหกรรมนี้ก็ มีทางเดินที่มันดีขึ้นนะครับ
แล้วเราล่ะเราอยากมีสักครั้งได้ร่วมงานกับเขาไหม
อืม ผม
กับห้อง
ผมที่ผมจำได้ครับตอนผมม
เมื่อก่อนมี
ห้าผมได้เล่นกับเอ่อฟรานซิสอึ้งครับซึ่งผมอะรู้ว่าเขาดังมากแต่ไม่รู้จักชื่อเนี่ยผมเพิ่งหาชื่อเมื่อกี้เรานึกออกให้ให้ให้แชมป์ช่วยหาเจอเหมือนจะเจอเจอหนังเรื่องนั้นแล้วแล้วเดี๋ยวกำลังให้แชมป์ไปลองไล่ดูผมจำได้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงมันเป็นหนังเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงที่เขามาถ่ายที่ที่ไทยเลยครับเป็นผมเล่นเป็นลูกครึ่งฮ่องกงเวียดนามตามหาพ่อหรือแม่ในสงครามสักอย่างหนึ่ง ใช่ครับเดี๋ยวให้แชมป์แคปมาให้ดูนะอันนั้นเป็นหนังเรื่องแรกผมเลยตอนม ห้าเพราะผมงานแรกในอุตสาหกรรมนี้คือถ่ายโฆษณาอันเนี้ยน่าจะเป็นภาพยนตร์อันแรก
แล้วแล้วอย่างเราเองอะตอนตอนเนี้ยจากนักแสดงแบบวันนั้นอะจนตอนเนี้ยมาเป็นนักแสดงแบบแถวหน้ามีงานอ่าอย่างเสือเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงนำเรามองยังไงบ้างกับการพัฒนา
โอ้โหแถวหน้าเลยเหรอพี่ไม่ยังไม่แถวหน้าหรอกครับก็โอ้โหอยู่อยู่เหมือนเหมือนทุกคนเป็นแค่ อยู่เหมือนเหมือนทุกคนเป็นแค่ ผมได้มาเป็นแค่หนึ่งใน Product ของของอุตสาหกรรมนี้แล้วกันครับที่วันหนึ่งมี พี่ๆผู้กำกับพี่ๆผู้จัดที่เขานึกถึงผมด้วยอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แค่นี้ผมดีใจแล้วครับส่วนมาอยู่ตรงนี้แล้วเป็นยังไงผมว่าผมยังรู้สึกเหมือนเดิมผมยังทำงานเหมือนเดิมที่เขาไว้ใจให้ผมมาเล่นเขาเชื่อใจว่าผมจะทำได้ผมมีหน้าที่ ทำให้เขา ได้อย่างที่เขาหวังไว้อะครับทำให้เขาได้สิ่งที่ผมจะทำสิ่งที่เขาหวังไว้แล้วมันออกจากผมไปดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในวันวันนั้นนะครับอืม
แล้วเป็นไงหลังจากที่ได้ปล่อย teaser ซึ่งเสือออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ตลกไอ้จ่ายดีครับ แชร์หลังแชร์ไปแชร์ไปลบไปลบมาไอ้เหี้ยหลังเพื่อนกูก็ว่าหรือว่าไอ้เหี้ยกลัวเป็นดราม่า <laughs> ตลกดีครับเก๋ส่งมาให้ดูเฮ้ยหลังปุ๊บเห็นหลังก็รู้เจ้าชู้แน่นอนอุ้ยแป๊บหนึ่งลบเพื่อนกูหรือเปล่าไอ้จ่ายโลกมาก <laughs> โลกไปหมดสุดท้ายเออจ่ายหลังกูแชร์ได้โอเคกูว่าแล้วแค่ครับผมตลกดีครับก็เสือตัวอย่างแรกเดือดดีครับเปิดตัวสี่เสือเปิดตัวพี่เวียเปิดตัวสี่เสือในวัยหนุ่ม แบบตอนย้อนกลับไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่เวียมาเล่นเป็นเสือฝ้ายนะครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้กระโดดเข้าไปอยู่ในจักรวาลพี่โขม ดีใจสุดๆแล้วก็เปิดโลกมากๆได้ได้เห็นการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งการทำงานที่มีสามกองในหนึ่งวันการที่วิ่งจากกอง A ไปกอง B ไปกอง C ผลัดกันถ่ายสลับไปสลับมา แล้วมันเหมือนแบบเติมเติมฝันเด็กผู้ชายอะครับตอนเด็กๆเราเล่นต่อสู้ขี่ม้ายิงปืนกับเพื่อนแต่อันเนี้ยเราทำเหมือนเดิมเลยแต่มันมีคนบันทึกภาพไว้ มันมีคิวมันมีชุดที่มันเต็มขึ้นตอนเด็กๆเราเอาก้านกล้วยมาเป็นปืนตอนนี้แต่อันนี้เราได้ยืนถือปืนจริงเราใส่ชุด เราเล่นเป็นอะไรเราได้ใส่อันนั้นอะไรเงี้ยครับมันสานฝันวัยเด็กกับพี่เด็กผู้ชายอ่ะมันเหมือนกองถ่ายเด็กผู้ชายอ่ะแล้วไปรวมๆกันนะครับ
ต้องมีต้องมีสักไหม
happy อะไรนะครับ
ภาคภาคนี้มีสักไหมของเรา
เต็มหลังเลยพี่เห็นเปล่า ไอ้ที่ออกมาเขายังไม่ได้เปิดตัว ฝั่งว่าผมเป็นอะไร
เออ
เปิดสี่เสือไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีหลังอยู่หนึ่งแผ่นแป๊บแป๊บแวบแวบอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะเต็มหลังเลยครับ
เออ เออเออ
เดี๋ยวผมว่า teaser ต่อไปน่าจะค่อยๆค่อยๆบอกรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละตัวแต่ละตัวมากขึ้นครับ
คา character เรายากไหมเรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอครับเอ่อ ยากครับ ยากเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีมิติของของตัวละครตัวนี้อยู่ว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงทำสิ่งนี้ทำไมตัวละครตัวนี้ถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเลือกตัดสินใจแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆอาจจะแบบเฮ้ยดูเป็นคนไม่น่าจะน่าจะถวายไปแล้วอะไรแต่ ทำไมมันมันมีเหตุผลมันมีแกนหลักมันมีความเป็นมนุษย์ของมันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามครับยุคนั้นจนถึงปัจจุบันจะมีคนแบบนี้อยู่เสมอ จะมีคนที่มัน relate ได้ว่าอ๋อก็คนประมาณเนี้ยมันก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ตัดสินใจทำอะไรด้วยด้วยเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยครับอืมชอบหนังพี่ขมตรงนี้แหละครับที่ว่าไม่ว่าแกจะทำหนังเรื่องอะไรอะหนังแกจะย้อนไปกี่ปีก็ตามหรืออะไรก็ตามอ่ะมันจะ relate กับปัจจุบันเสมอมันยังจะมีคนประเภทแบบเนี้ยอยู่ในสังคมอยู่เสมออะไรเงี้ยครับ
จับปืนบู๊เยอะไหม
อะไรนะครับ
จับปืนบู๊เยอะไหมเรื่องนี้
เอาเรื่องอยู่ครับโดนปืนกินมือไปสองที
อ่า
ปืนไรเฟิลดึงมาปุ๊บกินฝั่งนี้ cut ต่อไปกินฝั่งนี้อะไรเงี้ยครับอ๋อก็คือเนื้อหายไปแต่สนุกครับมันมันครับจับปืนแล้วก็คิวบู๊คิวแอคชั่นเยอะมากผม
ครบเลย
ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมเก่งมาก
อ่า
จริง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 
ไม่ได้ใช้ stand-in เลยใช่ไหม
มีมี stand-in ที่แบบต้องต้องแบบ กระเด็นเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีบ้างครับทุกคนจะมีจะมีจะมี double เดี๋ยวจะต้องดูในเรื่องว่าทำไมถึงต้องมี double มันไม่ใช่แค่ว่าคิวบูหรือ stunt แต่ว่ามันต้องมี double จริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูกันแล้วแบบ อย่างเงี้ยครับแล้วผมคือเก่งมากจริงๆ
เออ แล้วแล้วเป็นไงพี่โขมโหดไหมพี่โขม
ไม่โหดครับพี่โขม เป็นการทำงานรูปแบบใหม่เลยพี่ผมผมเริ่มต้นเปิดมาด้วยกับพี่พุทธนะพี่เนาะแล้วพอมาเจอจักรวาลพี่โขมอ่ะ ทำงานคนละแบบพี่แต่ว่าได้สิ่งที่ต้องการเหมือนกัน
อ่า
อืมแล้วก็เจ๋งมากในเวลาอันสั้น
ก็ถือว่าได้เรียนรู้ไป
ใช่ครับได้เปิดโลกเลยได้แบบอ๋อจริงๆจริงๆสุดท้ายหนังมันอยู่ในโรงแต่แต่วิธีการทำงานอ่ะมันมันหลากหลายอะพี่มันไม่ได้เป็นเหมือนกับใครสักคนหนึ่งทุกคนมีทางมี way ของตัวเองผมเข้าใจแล้วว่า way แต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันสุดท้ายมันมาอยู่บนหน้าจอที่คนชมอะ ตรงนั้นแหละครับเดี๋ยวไปวัดกันตรงนั้น อืม
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ฮะ
ยี่สิบสาม ตุลาครับผมเสือนะครับในโรงภาพยนตร์นะฮะ ฝากด้วยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งหนังฟอร์มยักษ์ถ้าใครติดใจจักรวาลขุนพันธ์นะครับผมนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ในจักรวาลขุนพันธ์ที่ มันจะเด็ดมากเพราะว่าผมโคตรเก่งเลยพี่เรื่องเพราะว่าผมโคตรเก่งเลยพี่เรื่องเนี้ยจริงเก่งจนแบบ หรอผมเก่งขนาดนั้นเลยเหรอพี่โขมบอกว่าผมเก่งมากอ่ะ
มีทิ้งปมไปภาคต่อไหม
อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูครับว่าพี่โขมจะมี เหรียญฝั่งไหนอยากจะเล่าอีก
อ่า
ครับผม
อ่ะ
แล้วกอไผ่กอไผ่ของเราอ่ะ
มา เรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้อ่ะกับเรื่องของก้อยอ่า
กอไผ่
อืม
ปฏิเสธยังไงบ้าง
มีหรือไม่มีอะไรในกอไผ่
เมื่อวานเพิ่งได้เจอก้อยครับตอนนี้น่าจะเต็ม
อ่า
TikTok แล้วล่ะครับ
อ่า
นะฮะที่เห็นนั่งคุยกันใช่ไหมครับจริงๆเมื่อวานมันเป็นเป็นงานเปิดร้านของเบสเบสณัฐสิทธิ์ก็คือคนที่ทำให้ผมได้เจอก้อยในรายการเพิ่มเพื่อนแหละไอรายการรายการต้นต้นกำเนิดอะครับ
อ่า อืม
ว่านั่นแหละเบสเปิดร้านเขาเนี่ยใครเป็นเพื่อนเบสเขาก็ชวนไปหมดหนึ่งในนั้นก็มีก้อยด้วยครับแล้วก็มีผมด้วยผมก็จะไปกับไทม์ไทยไปกับพี่เป้พี่เป้ก็ไปเมื่อวานเอ่อพวกอูโน่มีนโอฮาน่าอะไรเงี้ยครับก็ไปกันหมดก็ไปหลายคนครับแล้วก็มีก้อยนัตตี้ดรีมก็มาด้วย ก็ นั่งคุยกันเรื่องเดินป่าพี่จริงๆเมื่อวานเนี่ยคือเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ผมพูดไปก็คือน่ะครั้งแรกที่ได้นั่ง hang out กันที่ไม่ใช่ไปทำงานนะครับอืมครั้งแรกเลยครั้งแรกก็เป็นเรื่องเลย
ได้คุยเรื่องข่าวกันไหม
ครับผม คุยครับคุยคุยก็ก้อยก็บอกว่าเมื่อวานเหมือนก้อยให้สัมภาษณ์เนาะใช่ไหมครับแล้วก้อยบอกว่าเออแบบพูดเรื่องพี่ไปนะอะไรเงี้ยบอกอ๋อสัมภาษณ์แก้วเหรอ
เออ
<laughs> แต่ว่าของผมเมื่อก่อนหน้านี้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายผมน่าจะเป็นเวทีคมชัดลึกนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อีกเลยเพราะว่า ผมก็จะพูดเหมือนเดิม มันเป็นเรื่องเดิมครับยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเปลี่ยนไปแล้วก็เกรงใจก้อยด้วยถ้าถ้าไปพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าเมื่อวานก้อยให้สัมภาษณ์ก็ วันนี้ก็ มีอัปเดตพอดีเมื่อคืนได้เจอกันแล้วนะครับหนึ่งครั้งครับผมก็นั่งคุยเรื่องเดินป่าครับเพราะว่าก้อยยังไม่เคยไปเดินป่าถามก้อยว่าเดินป่าครั้งสุดท้ายนอนเต็นท์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก้อยบอกว่าตอนเรียน โอเคก็ไม่นานไม่นานมากไม่น่าเป็นห่วงนะครับผม ก็บอกว่าสิ่งจำเป็นสำคัญมีอะไรบ้างฟิตร่างกายหรือยังอะไรเงี้ยครับเพราะว่าอยากให้เดินขึ้นแล้วก็ไป ดื่มด่ำธรรมชาติเดินลงแบบไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ต้องร่างกายก็ต้องฟิตประมาณหนึ่งแบบฝึกหัวใจฝึก heart rate อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองแบบเดินชันบ้างไหมอะไรเพราะสุดท้ายแต่เขาไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะอยู่แล้วครับเราโยนขึ้นลูกหาบใช้ลูกหาบแล้วเอาตัวเองเดินขึ้นไปแต่ว่าลำพังก็มันถ้าฝนตกก็อาจจะมีการลื่นพวกชุดอะไรพวกเนี้ยครับอืมแล้วก็แผ่นรองนอนบอกเขาว่าอะไรที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตที่เราจะสบายอะครับ
ไม่แล้วเพื่อนเพื่อนเขาชงชงเราหนักมากแล้วเรามองว่าไง
โอ้โหผมเฉยๆครับชงผมก็กิน ชงมาผมก็กิน
มีโอกาสพัฒนาหรือยังไงบ้างไหม
โหพี่เพิ่งเจอกันหนึ่งครั้งเอง
อืม
ก็ครับเอาให้ได้เป็นเพื่อนก่อนพี่ตอนนี้ตอนนี้ได้เป็นเพื่อนในวงการแล้ว
อ่า อ่า
เป็นเพื่อนจริงๆที่จะเป็นเหมือนผมเหมือนผมกับเฟยผมกับมีนผมกับพี่เป้อย่างเงี้ยพี่ใช้เวลาผมก็ไม่ได้เจอเฟยครั้งเดียวแล้วแล้วเฟยจะเรียกผมว่าเพื่อนเลยไงครับเหมือนกันเลยพี่ก็ใช้เวลากันไปตามปกติเลยครับอืม
สาวประเภทไหนเป็นสเปคเรา
ผมไม่มีสเปคพี่ผมต้องรู้จักก่อนนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่า ถ้าผมจะ รักใครหรือแบบผมจะสนใจใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะต้องผมจะต้องชอบอะไรในตัวเขาสักอย่างแบบแบบแบบมันแบบเอ้ยคนนี้มีเสน่ห์ตรงนี้จังน่าน่ารู้จักต่อน่าค้นหาต่อจังเลยอะไรเงี้ยครับจะต้องเป็นแบบนั้นยากมากที่ผมเดินมาแบบ ไม่ไม่มีพี่ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วอายุเท่านี้แล้วพี่ใช้เวลากันเยอะหน่อยครับจริงๆพออายุเท่านี้มันต้องใช้เวลาในทุกๆเรื่องเลยพี่ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนเรื่องเรื่องคนข้างกายอะไรเงี้ยครับเรื่องงานเรื่องการตัดสินใจใช้ชีวิตอะไรบางอย่างตัวชีวิตมันต้องเลือกตลอดอะครับมันก็ต้องใช้เวลาหมดพี่
ถ้างั้นให้ยืนยันสถานภาพของเราทั้งคู่หน่อยตอนนี้
ผมโสดครับ
อืม
โสดเลยครับ ก้อยก็โสดผมว่า พอทำงานเยอะๆเข้าอะครับเราเราเข้าใจเราเรานึกภาพออกว่าเวลาเราต้องโฟกัสกับงานที่มันแบบต้องตั้งใจมากๆอะครับบางที ถ้าเราเป็นคนที่อย่างผมเป็นคนดูแลคนนั้น ถ้าเราทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีอะเราเลือกอย่าเพิ่งไปทำดีกว่าครับ ไม่งั้นใจเรามันจะสมกึกสมกักภาวะพะวงนึกออกป่ะครับ มันจะแบบกึกกึกกักกักทำอะไรไม่สุดสมมุติเราจะไปทำงานเลิกดึกหรือเราจะไปนู่นไปนี่ถ้าเราต้องมีคนมาบอกอะไรเงี้ยครับ เราก็จะรู้สึกรู้สึกแย่กับตัวเองอีกรู้สึกว่าเราให้เขาได้ไม่ดีให้เขาได้ไม่พออะไรเงี้ยถ้าช่วงนี้มันต้องโฟกัสอะไรหนักๆก็ก็ทำมันให้เต็มที่ไปก่อนอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วยังทำได้ไม่ดีก็พักไว้ก่อนดีกว่าครับ
เรียกว่าถ้าเกิดมีงานทำงานร่วมกันได้ก็ยินดี
ก็ยินดีครับถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ให้ให้ให้โอกาสก็คือ ผมก็ได้จะมีงานก้อยก็มีงานครับผม
ขอบคุณมากคร
จ้าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้ยผมมีเพลงของตัวเองนะครับกำลังจะถ่าย เอ็ม วี